สวัสดีครับผมเป็นใครผมชื่อปิงปองนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Lep's World โลกที่สองนะฮะเดี๋ยวแป๊บลองเข้าเฟซก่อน เฮ้อเฮ้อ โอเคเรามาต่อเลยนะฮะ อะไรฮะอะไรฮะ กำ โอ้ยขนาดนี้เลย โอ้ โอเค โอเคเรามาต่อกันนะครับก็เหมือน ลิฟต์โลกที่หนึ่งนะ รู้แล้วครับรู้แล้วเคยเล่นมา วิ อ้าวกำ เดี๋ยว อะไรอะนะ เดี๋ยวมันเล่นไม่เหมือน มันเล่นไม่เหมือน เดี๋ยว เดี๋ยว กำ ไม่มีสะโอ้ น่าหนุกเนาะ โอเคมาเจ้าหอย หอย หอยเท่าเกิน หอยเท่าจัง หอยแก่ นะ โอเค เกือบ โอเคฮะ เออคือเออคือ เฮ้ยอืมคิดว่าขึ้นไม่ได้หรอเดี๋ยวเก็บเงินก่อน กำ เราขึ้นอีกฝั่งก็ได้ กำแล้วไง โอเค อะไรอ่ะ ไอ้ยะ โอเค อ๋อนี่มันน้ำอ๋อ เมื่อกี้เราไม่ได้ลงอะนะ เอียเวลาช้าฮะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ มันไม่เลื่อนนะนะ มันไม่วิ่งได้เหมือนโลกที่หนึ่งนะ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก โอ้โห ใกล้แค่ ใกล้มากอะเมื่อกี้ มันไม่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ สามดิ อ๋อ คิดว่าสอง <laughs> โอเค ต่อโลกที่สองอะเอ๊ะต่อด่านที่สองครับ ปลาแม่ง โห ไม่มีสักอย่าง ไม่ง่ายว่ะนะฮะ หนุกดีนะฮะ ลองมาลองโหลดมาเล่นดู โอ้โห ตัวนี้ละ ดีนะ ที่มันไม่ใช้ปลาสองครั้ง แล้วตายอะ <coughs> มันเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า ตัวเนี้ย โอเค อืม กำ โอเค อืม ไปต่อฮะ เกือบ อยากรู้เหมือนกัน อ๋อใช่ละ มันไม่เคลื่อนที่นะครับ สะดุ้งหมด <laughs> มันมีอย่างนี้ด้วยว่ะ หนุกดีนะ โอเค อ้าว กำ โนฮะ โน เวิร์ด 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 โอเค ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ได้แอมเข้าหรอก อะไรวะ โห ขนาดนี้เลย อ๋อ อย่างนี้ว่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ โห อันนี้มันคือกระโดดสูงนะครับ มันเป็นไม่จำกัดหรือเปล่า โอเค เหรียญหนึ่งเราต้องเอาฮะ ปาแม่ง ชนะ โอเค เฮ้ย เผลอกด เมื่อกี้ก็เผลอกดฮะ โอเค ไปต่อ ไปต่อฮะ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ด่านสามครับ ด่านเอ้ย ด่านสี่ฮะ โอ้โห ยากยากแฮะ มา มา มีลูกไฟขึ้นไหม ไม่มีฮะ เฮ้ย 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 เกาะ เกาะ เฮีย กลัว เหรียญ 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 โอ้โห ฮะ กลับ กลับหน่อยสิครับ เราต้องกด แรงแรงฮะ ไม่แรงมันไม่ค่อยไปครับ โอเค โอเค เฮ้ย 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 เจ้าหนู เจ้าหนูได้กินข้าวไหม เฮ้ย อ่า อ้าย เฮ้ย เออ ไม่ได้หรอก เจ้าหนูน้อย ไปฝึกมาใหม่นะ ข้าไปฝึกมาแล้ว ฮ่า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  มันเล่นยากนะด่านเนี้ย เอ้ย โลกเนี้ย อะไรวะ โอเค บอกว่าเล่นสีตา อ๋อ นี้มัน มันกากฮะ เราต้องเล่นสี เอ้ย เราต้องเล่นหลายๆตา มันเสร็จไว้ฮะ โอเคฮะ ถ้ามันยากเราก็ จะเปลี่ยนเป็น เอ้า เปลี่ยนเป็นสี่คลิปเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันยากขึ้นนะฮะ กำ โอเค จบนู้น เอ้า เฮ้ย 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 อ่า เดี๋ยวตาย เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้หรอกเจ้าหนู ปะ ดำน้ำอะ ดำน้ำ อ่า เดินในน้ำได้ด้วย เฮ้ย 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 อ่า โหย มาดิ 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 อ้าว มีนกด้วย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าหนู เฮ้ย กดค้างอะ มันค้างคนเดียวอะ เราอยู่ใต้ เมื่อกี้เห็นปะ มีใครเห็นบ้าง กาแล้ว โอเค ในด่านต่อไปนะครับ มา ด่านที่หกนะฮะ มันมีกี่ด่านวะ โห เกือบ อืม เกือบยากนะฮะ อืม ต่ำ ไม่ได้หรอกเจ้าหนู มา มา โดนฆ่าแอมเลย อุ้ย อุ้ย อืม มาอีกแล้วอะ โอเค เอาตังค์ อือฮืออือฮือ โอเค โอ้โห เกือบฮะ เกือบ เหมือนหอยจะไวไปนะ ใช่ไหม หอยมันเดินไวไปไหม อ่า โอเค ด่านที่เท่าไหร่ละ โอเคฮะ ก็จะพาทัวร์ก็หนอ มันมี ห้า เอ้ย แปดนะฮะ อย่างละแปดด่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอง สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค มันมีทั้งแปดนะ โอเคฮะ ก็วันนี้ก็ขอ จบคลิปกันก่อนนะครับ โอเคฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอคืนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะฮะ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ โอเคฮะ ไม่ชอบนอนดึกฮะ เอ้ย ชอบนอนเช้าฮะ <laughs> ไม่ชอบนอนดึกครับ โอเคฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ